แกนไฮเว่น <coughs> ชิวกูบอกเลยขนาดเนี้ย เริ่มเลย
ว่า บ้านใหญ่เป็นไอ้นี่ขวากลางนะ
บ้านใหญ่ขวากลางเหรอ
ผมอยู่ ขวาล่าง
ขวาล่างบ้านใหญ่ขวากลางเหรอกูอยู่ขวากลางขวากลางอ๋อกูก็อยู่มึงเนี่ย เราต้องค่อยๆปั่นเว้ยเราค่อยๆเดินค่อยๆปั่นเว้ย
เจอนะ
<coughs> เฮ้ยเราไปปั่นนี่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 ตามมาตามมานี่นี่ในโรงนี่ในโรงนี่ ตามพี่มาน้องตามพี่มาน้อง มาแล้วก็แอบแค่นั้น
ห้อง ห้องปิงเหรอเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยเดโมเดโมกกร ห้องปิงเหรอโห กูอาจจะแหลกเอา เริ่ม let's go <coughs>
ใช้กล่องยังเนี่ย
ใช้กล่องอย่างไวกล่องอย่างไว
โอเคผมใช้กล่องบ้าง
ใช้เลยใช้เลย โอ้โหเอาไปเลย1,000โอ้ยไม่โดน โหอะไรวะ skill check กูไม่โดนเลย <coughs> นี่นี่นี่มาเครื่องนี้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  เดี๋ยวเข้าตู้กับผมมีไม้บรรทัด
ผมซ่อมกันเลยนะคลาส
ซ่อมเลยครับซ่อมเลยครับ
ของมึงมันขึ้นสัญญาณว่าล่ะ
ขึ้นขึ้น
ห้องปิงอะ
ห้องปิงห้องปิง <coughs> ห้องปิงดีเซล นี่ skill check skill check อย่างโดน
วันสอง สยอง วันสองสยองขวัญนะ
โอ้ยไม่โดนแล้ว ฟันสองสยองขวัญ นี่โดนอีกรอบ
คิลเลอร์ไม่ชอบ
โดนอีกรอบ โดนอีกรอบอ้าว เดี๋ยว
ตั้มไปทำอะไรอ่ะเพื่อน
หาโทเทมอะ
มีรูนด้วยเหรอ
ไม่กูจะแกะโทเทมเพื่อจะได้ปั่นไฟไว้ไง
อ๋อ
Yeah yeah ไอเดียดี มีโทเทมป้าตรงนี้บ้านฟ้า
อยู่บ้านฟ้า
เฮ้ย อะไรอ่ะขอแก้หน่อยจะได้ปั่นไฟไวนะ เฮ้ยเพื่อนเพิ่งล้มเองนะเนี่ย โอ้โหเราปั่นไปแล้ว เกือบเสร็จหมด เราปั่นไปแล้วก็3เครื่องฮะจังหวะนี้ฮะ ไม่โดนเลย
ขาว เดี๋ยวไปช่วยเอง
เฮ้ยไอ้เหี้ยมาจากไหนเอ้าเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมึงมาจากไหนเฮ้ยไอ้แก ช่วยกูด้วย โอ้ยเหี้ย เดี๋ยว
<laughs>
เฮ้ยมันจะปีนไปปีนมาทำไมโอเคกูว่าแล้วกูรู้แล้วทำไมมันนี่
ตั้มเล่นไงเพื่อน
บ้านฟ้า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 
โอเค ให้กูไปเทรดให้เปล่า
ไปเลยไปเลยไปเลยอย่ามายุ่งกับกูคุย ช่วยกูด้วย อย่า ไม้บัง ทุกอย่างบังบังสวยสวยดีสวยเป๊ะไม้ไปไหนไม้อยู่ไหนไม้ ไม่เอา ไม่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 เฮ้ยไม่เอากลับไป ทิ้ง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  <coughs> ไอ้บ้านไฟยังปั่นไม่เสร็จนะบ้านไฟยังปั่นไม่เสร็จนะ ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ได้วะ <coughs>
อยู่เปล่าเพื่อน
ได้อยู่บ้านใหญ่อยู่ร้านแก๊ส แป๊บนึงนะขอแก้ก่อนขอแก้ก่อน
ตามพ่อมา
เฮ้ยมัน ไอ้มันมาแบบไม่มีเสียงหัวใจเลยนะเว้ย มันวาร์ปเข้ามาแล้วแบบไอ้ไม่รู้ตัวก็ไม่ขึ้นอ่ะ ทุกที่สถานะมันจะขึ้นไงแต่นี่มันไม่ขึ้นเลย <coughs> มันมาแบบเงียบๆคนเดียวตึงๆ อะไรเงี้ย สวัสดีครับคุณนิตยาสวัสดีนะ
ไม้แตกไอ้สัส กูล้มได้นะเนี่ย
รู้ทุกข์เหรอรู้ทุกข์เหรอ
อยู่กู ไม่โดน ยากหน่อยอะน้อง
อยู่ไหนอะ
ที่ อยู่กูอยู่บ้านฟ้า
ชิบหายแล้ว ลากไปได้ไหมลากไปที่อื่นได้ไหม
ไม่มาไล่กูอยู่
เออลากไปที่อื่นนะไปที่อื่น
ไม่โดน
เสร็จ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 บ้านฟ้าเสร็จบ้านฟ้าเสร็จ เอาไม่เสร็จไอ้เหี้ยโอ้โหมัน99อ่ะ 99% ไอ้เหี้ยรู้อะดรีนาลีนไม่มีโอเค
เปิดตัวเลย กูมีดิ้นฮุก
สวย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  สวัสดีครับคุณโอสวัสดีครับ <coughs> อุ้มไหมน่ะ
ตั้มเปิดตัวเลยเพื่อน
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วบ้านฟ้า
ตั้มไปหามึง
โอ้ ไม่รู้เองป่ะไม่รู้เองป่ะไม่รู้เองป่ะ
ไม่มี
What the fuck ไอ้เหี้ย โอ้ไม่น่าเลยน่าจะออกไปเลยว่ะเฮ้ยเอ้ย แล้วทำไมมึงไปล้มโอเคเพื่อนมีลุกได้อยู่
เพื่อนมีลุก มีดิ้นฮุกเดี๋ยวกูมาช่วย
โอเคโอเคโอเคสวยสวยสวยเกมนี้สวยแล้ว นี่แหละ late game นี่ผมแค่อ่อนให้ผมแค่อ่อนให้ผมแค่แบบให้ทุกคนได้ใช้ perk ได้อย่างแบบครบครบครันนะ
มันขึ้นไปนะ
โอเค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  ช่วยเร็วๆช่วยเร็วๆช่วยเร็วๆพี่ช่วยเร็วๆไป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  ไม่ต้องมาไม่ต้องมา เอาเพื่อน ไปฉายดิเอา ขอฮิวไม่มีฮิวนี่หว่า เอา
ตั้มบอกเลยตั้ม
แทง ไปได้เฮีย
อย่า
กูลืมไปว่ากูแทงได้ทำไมกูไม่แทงเพื่อนวะ แล้วเพื่อนมันก็ กูลืม
ไปรอบสองแล้ว ได้อยู่
โรงเรียนอนุบาลบาทำ ซินิเพก
เกิดบ้านฟ้า
เกิด
เกิดไหนอะ
สักที่ เกิดโรงเรียนกลางโรงเรียนเลย
ตั้มเกิดไหนอะ
เกิดโรงเรียน เกิดโรงเรียนเลยเพื่อน
อยู่บ้านฟ้า
ตัวอะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยซาลาโกะอีกู เอ้ยหมัดใช้หมัดใช้หมัดใช้หมัดตรงเตง อะไร แกเป็นใคร จับฉันมาทำไม แกต้องการอะไร แกต้องการอะไรกูถามจริงกูต้องการอะไรกัน มันต้องการอะไรบอกกู เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 ไอผมยาว ไอผมยาวไอผมยาวหน้ามาหน้ากลม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาใครทางไหนทางไหนทางไหนเอาให้เลือกให้เลือกสักทางให้เลือกทางไหนจะขึ้นทางไหน กูก็พับกูก็โดดกูก็ โดด โดนแล้วกูวิ่งกลับไปทางเดิมสวย แกเป็นใคร จับฉันมาทำไม แกต้องการอะไรแกต้องการอะไรถามจริง เฮ้ยเก็บของมันเก็บของเหรอเฮ้ยฟาดหินอะไรจะครับดาบไม้เหรอดาบหินแย่แล้ว ครับโอ้ยไม่ทัน ผิด เฮ้ย
ห่วยมีเสาขาวสัตว์
สาวขาวสาวขาว
มานากัวเพื่อน
โอเคโอเคโอเคใช่ใช่ไปหลังโรงเรียน <coughs> เอาเลยเพื่อน
เล่นไม้กี่แผ่นอะ
ได้ไหมไปเนี่ยมีตรงนู้น เนี่ยมีข้างหลัง รถพยาบาลแล้วก็ตรงรถรอบรถนั่นอะที่พับไม้อยู่อะ ที่ไม้พับอยู่ โอ้มองไม่เห็นเลยวะแค่แสงเข้าเต็ม
ตั้มรอก่อน เสาขาวอ่ะ เออ
ไม่ต้องรอมันก็มานะ
กูปั่นเรียกมาเลยนะเนี่ย
เรียกแต่มันมาหากู มาหากูอีกแล้วไอ้เด็กเปรตนี่
ซาดาโกะ
มันมาหากูอีกแล้วไอ้เด็กเปรตนี่
ซาดาโกะจะ
ตัวนี้ มองไม่เห็นมองไม่เห็นอะไรเลยเอ้าติด ของดิสวย เข้าเฟส อยู่ข้างหลัง เฮ้ยเกือบโอ้โหมันเก็บบาลตีกู พับเลยกูพับแล้วกูพับแล้วอยู่ทำไมล่ะครับ
มีบัตรป้อม
มันเก็บบัตรแล้วสุดโกไว้ตีผม ขอปรับจอก่อนได้ป่าวะ
อยู่ อยู่กู
โอเคโอเคโอเคขอปรับไบเน็ตแป๊บนึงนะ
เยี่ยมอยู่กู ไอ้ตั้มใหญ่อะ
โอ้โหผม เดี๋ยวผมไม่จุกนี่ ล้มกันหมดเลยเหรอ
ตั้มใหญ่อะตั้ม
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังมึงอะ
อ๋อ หาเครื่องปั่นดิ
ปั่น ปั่นนี้เลยปั่นนี้เลย มาปะ
เดี๋ยวกูไปช่วย
มาน่าจะมา
อยู่มึงเหรอ
ใช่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  เฮ้ยไม่เอาเหมือนไม่เอานะ ไม่เอาหรือเข้าเฟสวะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาวะไปละเฟสไปละ
ปั่นเครื่องเดิมไหม
โอเค มากลับมา
อันนี้จ้องจะเล่นตั้มนะ
ใช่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 มันต้องยอมเล่นกู ไม่ตามไปแล้ว เฮ้ยมันหลงมันหลงมันหลงเฮ้ยตามอยู่
ปั่นเครื่องเดิมมา
อุ้ยโดนเฉยไอ้เหี้ยโกรธช้าวะ
อืม มาหากูนี่เองอ่ะ
มันโซนมันโซนมันโซน
ได้ดีเด้อ
ไป ดูซิมีสองตัวเลือกให้มันเลือกว่าจะเลือกใคร ปั่นข้างล่างดีกว่านะ
อ๋อเอาทางไหนเพื่อนเอาทางไหน
เอ้าข้างล่างเสร็จแล้วเหรอ แต่ตัวนี้ไม่ค่อยช่ำกูบอกเลย
ไม่ค่อยชอบไงมันแค้นกูอะเพื่อน
มันแค้นจัดไอ้นี่ โซนเครื่องเหรอมันโซนเครื่อง
ดูดิดิ เอ้ย เดี๋ยวกูเข้าอีกที ตัวนี้ไม่กล้าหยอกกูนะ
มันมาหากูไหมเพื่อน
ฉี่เข็มละ เพื่อนแม่งปั่นไหนอะเนาะ
warp เหรอ warp แล้ว ไอ้ตัวนี้มัน warp ไป warp มา
โอ้คิดไม่ทุบเลยพ่อตาย เฮ้ยเอากูไง
อยู่กับกูอยู่กูโอ้ยอยู่กับทู่เลย มีไปวิ่งไปฉีกไปฉีกไป เดี๋ยวกูกลับไปปั่นเครื่องเดิม
เอ้ยกูจะล้มกูจะล้มกูจะล้ม ล้มไม้
ไม่มีใครอยู่
ไล่เพื่อนอยู่ ปั่นสองสยองขวัญมาหาเจอกูหน่อย
อุ้มไหม
แอบพับ ตายแล้วเพื่อนมึงอะ
ไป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 
อยู่ให้เสร็จเลย เราเพื่อนแล้ว
เอาแล้วเพื่อนไม่ปั่นแล้ว มานะกูว่าน่าจะมาปะ
ไปเครื่องไปทุบเครื่องก่อน
เอาแล้วเพื่อนมันไม่ปั่นเครื่องเมื่อกี้ให้เสร็จวะมันจะเสร็จอยู่แล้วน่ะ <coughs> เย็ดมาก
ไม่เย็ด
ปิดทีวีเหรอเมื่อกี้ มา อ้อมไปเดี๋ยวกูไปช่วยเองเอ้ยเดี๋ยวกูไปนี่ปั่นเอง ไปไปไปหามึง
หากูไม่เจอไอ้เหี้ยเนี่ย
<laughs> เอาเสร็จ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  ไปสวย เปิดไฟฟ้า
มันไปหามึงอะวัดฟ้า
มันพูดจริงเหรอ แย่แหละโอเคโอเคโอเค
รอเหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห กูมีโฮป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 
ให้กูเปิดต่อวะ
กูวิ่งวนกลับมาได้ทั้งเกม
เฮ้ยโอ้ยเหี้ยอันนี้ด้วย
เฮ้ยโนวันกูว่าแล้วทำไมมึงไวโอ้โหวิ่งไปกูไม่ลุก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  กูไม่ลุกกูไม่ลุกกูว่าแล้วทำไมเดินไวแปลกๆ กูไม่ลุกกูไม่ลุกเองนะกูไม่ลุกเอง ไม่นะโอ้ยรีบไปก้าวออกมาอีกแล้ว
เว้ยไอ้ตั้มนี่
เอาไงดีกับชีวิตวะ
ตั้มหัด ไอ้ตั้มเปิดไปตามเพื่อน หามึง
เฮ้ยแย่แล้ว
เว้ย
สวยแล้วสวยแล้ว
ปั่นสองสยองขวัญ ไอ้ตั้มแตก
ไม่แตกไม่แตกไม่แตกยังไม่แตกยังไม่แตกครับยังไม่แตกครับ ผมมีโฮปผมมีโฮปผมตึงๆได้ โนตันหน้าไปทีดิสัส
เจ๊ ของแท้
ของแท้
เดี๋ยวผมมานะ
ไปไหนครับ
ไปห้องน้ำเปล่า
โอเค
เดี๋ยวผมกดรอเลยละกัน